ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความฉาบฉวยไม่ใช่คำตอบของความสำเร็จ
คุณภาพของงานต่างหากที่เป็นตัวชี้วัดสำหรับผู้ชม
ซีรีส์หรือภาพยนตร์สักเรื่องไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยคนคนเดียว แต่ต้องอาศัยนักรบเป็นกองทัพ
เราตั้งมั่นที่จะสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ไม่ใช่เฉพาะผู้ชมในประเทศเท่านั้น แต่เราจะก้าวไปสู่โลกกว้างอย่างเป็นสากล
มาแน่ เรามาเพื่อประกาศศักดิ์ศรีของคอนเทนต์ไทย
มาแน่นด้วยกองทัพทีมงานที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ
งานนี้บอกได้เลยว่ามันแน่